สวัสดีครับผมช่างเป๋เมกเกอร์ฮะ เดี๋ยววันนี้มี UPS มาขายโละในราคาถูกนะครับ ใครอยากได้ UPS ที่ใช้งานได้จริง แต่ว่ามีตำหนิแค่ body ภายนอกนะครับ ก็ติดตามคลิปนี้เลย UPS ที่ผมขายเนี่ยก็จะมีตำหนิ อยู่แค่ประมาณ3ตำแหน่งนะฮะ3ตำหนิก็คือตำหนิที่เป็นภายนอกภายในแล้วก็มีตำหนิที่หยดน้ำเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละตัวให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอา ตัวที่มีตำหนิเรื่องหยดน้ำก่อน หยดน้ำเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีน้ำ นี่นะครับ อันนี้เป็นน้ำที่มันกลั่นขึ้นมาจากปฏิกิริยาของน้ำกรด หรือน้ำกลั่นในตัวแบตเตอรี่เก่าที่อยู่ข้างในของมันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มันแตก แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนออก ก็คือน้ำมันระเหยออกมาแล้วมันซึมไปอยู่ในตัวของพลาสติกตัวนี้ ไม่ว่าจะเช็ดยังไงนะครับ ผมใช้ผ้าใช้น้ำมันใช้อะไรเช็ด มันก็สะอาดได้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะซึมเกิดการปฏิกิริยากันตัวกันเป็นหยดน้ำเหมือนเดิม นะฮะ แต่วงจรไม่มีปัญหาผม test แล้ว ผมขายมาเยอะมากนะฮะ ก็ทุกตัว ไอตัวที่มีหยดน้ำเนี่ยวงจรจะไม่มีปัญหา แค่ว่ามัน น้ำกรดมันซึมอยู่ในตัวพลาสติก แล้วก็มันเกิดปฏิกิริยาเป็นกลั่นเป็นหยดน้ำนะฮะ ถ้าใคร จะเอาไปใช้แบบว่าไม่สนใจเรื่องหยดน้ำก็ได้นะฮะ ก็ขายในราคาถูกกันไป ก็ตัวนี้มีทั้งรุ่น 450 วัตต์ แล้วก็รุ่น 320 วัตต์อะฮะ มีตำหนิเหมือนกัน ขายในราคาแค่ 100-200 บาทเอง ถือว่าถูกมากนะครับ ก็ขายแบบโลๆกันไปนะครับ ตัวหยดน้ำโอเค สรุปคือ มีแค่ตัวพลาสติกนะฮะที่มีหยดน้ำส่วนตัวบอร์ดข้างในไม่มีปัญหา ทุกตัวผม test ก่อนส่งทุกตัวนะครับ โอเค จบไปเรื่องหยดน้ำนะครับมัน ตำหนิแรกตำหนิที่ 2 ก็คือตำหนิด้านภายนอก อย่างเช่นตัวนี้ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็น body มันแตกด้านบนบ้าง ด้านข้างบ้างนี่นะฮะ ก็จะเป็นตอนขณะขนส่งเขาใส่ทับบนพาเลสแล้วก็ทับกันมาเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็ใช้รถโฟล์คลิฟต์หายกโยนเข้าไปโยนเข้ามามันก็เลยแตก แต่วงจรด้านในเหมือนเดิมครับ test แล้ว test ก่อนส่งทุกตัวใช้ได้ปกติ ก็มีทั้งรุ่น 450 วัตต์ 315 วัตต์ 320 วัตต์นะครับ ก็ขายในราคาถูกกันไป นี่ของซินโดมนะครับ แล้วก็ตำหนิอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านนอกที่จะเห็นพบเห็นได้ทั่วไปก็คือตำแหน่งขาตรงนี้ ล็อกตัวนี้นะครับ มันจะหักเพราะว่าตอนที่ คนงานเขาแกะแบตเตอรี่เขาอาจจะเอาออกโดยผิดวิธีนะครับ มันก็จะหักจะบินไป ก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าใครซื้อไปแล้วก็บอกว่า แค่เอาไปใช้ไม่สนใจเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกแนะนำนะฮะตัวนี้ นะครับ อีกตำหนิหนึ่งก็คือตำหนิทางด้านภายใน สิ่งที่เจอก็คือ ขารอง นะฮะเห็นไหมฮะ ขารองของตัวหม้อแปลงตัวนี้มันจะหัก เพราะว่าเกิดการโยนกันไปโยนกันมานะครับ แล้วก็ ขารองมันจะหัก ผมก็เลย ทุกตัวเนี่ยผมจะยึดน็อตเพิ่มเข้าไปก็ไม่ต้องห่วงเรื่องขารอง ก็เดี๋ยวตอนขนส่งผมอาจจะอัดโฟมหรืออัดอะไรเข้าไปข้างในเพื่อป้องกันการขยับของมันนะฮะเผื่อคนไหนซื้อไปก็จะอาจจะเจอโฟม ที่ผมอัดเข้าไปนะฮะ วงจรใช้ได้ปกติไม่มีปัญหา อีกอันนึงที่มีตำหนิก็คือตำหนิทางด้านภายในก็คือ เสายึดตัวน็อตนะครับสกรูน็อตตัวนี้มันอาจจะหัก ก็บางตัวก็จะมีน็อตยึดแค่ตัว2ตัว3ตัวเนี่ยฮะอาจไม่ครบ4ตัว ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ามันใช้งานได้นะฮะ ก็รวมๆแล้วตำหนิก็จะมีอยู่3ตัวแค่นี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา วงจรทุกตัวใช้ได้ปกตินะฮะเพราะผมเทสตามมาตรฐานร้านผมอยู่แล้วฮะ ก็ดึงโหลดใช้จนแบตหมดนะครับจ่ายโหลด100 วัตต์ต่อเนื่องต้องจ่ายได้ แล้วก็เสียบชาร์จไว้ทั้งคืนนะฮะเพื่อทดสอบการชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่ต้องชาร์จเต็มนะฮะไม่บวมไม่แตก ก็ถ้าใครสนใจก็ราคาผมลงไว้ข้างใต้ช่องรายละเอียดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ